สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ประกอบอินโฟกราฟิกเรื่องคัมภีร์พระเวทครับ คัมภีร์พระเวทเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่สำคัญคัมภีร์หนึ่งของศาสนาพราหมณ์ ซึ่งก็มีชื่อในภาษาอังกฤษว่า Vedic of Period Veda Period เป็นต้นครับ ในยุคที่ได้มีคัมภีร์พระเวทเนี่ยซึ่งว่าเป็นวรรณคดีที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยอมรับกันในผู้คนหมู่มากว่าเป็นแบบวรรณคดีที่แบบเก่าแก่แล้วสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เรามาดูกันดีกว่าว่าคัมภีร์พระเวทคืออะไรนะครับผมคำว่าพระเวทเนี่ยเป็น คัมภีร์ของทางอินเดียนะครับผมมาจากคำสันสกฤตว่าเวท มีรากศัพท์หรือธาตุว่า วิท แปลว่าความรู้หรือวิทยา ดังนั้นจึงหมายถึงความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ เพราะวิทยาได้รับฟังมาจาก เทวะ คือความรู้ของผู้เป็นเจ้าที่แสดงให้ปรากฏ โดยมีบรรดาฤาษีรับการถ่ายทอดมาโดยตรงครับ แล้วนำมาเผยแพร่การท่องจำแบบปากเปล่าในเฉพาะหมู่พวกพราหมณ์นะครับผม เราจะมาดูดีกว่าว่าคัมภีร์พระเวทเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่คัมภีร์ครับ คัมภีร์พระเวทเนี่ยเราจะแบ่งย่อยๆออกเป็นทั้งหมด 4 คัมภีร์ครับผม โดยจะมี 3 คัมภีร์หลักนะผมที่ได้สร้างขึ้นมาในสมัยเมื่อนานมาแล้วนะครับผม ซึ่งเราจะเรียก 3 คัมภีร์แรกนั้นว่าไตรเวทครับ และจะมีคัมภีร์สุดท้ายเป็นคัมภีร์ที่ถูกเขียนขึ้นภายหลังครับ เรามาดูคัมภีร์แรกกันนะผม คัมภีร์แรกนั้นผมมีชื่อว่าลิคเวทครับ เป็นคัมภีร์เล่มแรกในวรรณคดีพระเวทก็คือเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุดของคัมภีร์พระเวทนะครับผมประกอบไปด้วยบทสวดที่แบบวางท่วงทำนองในการสวดไว้อย่างตายตัวแบบกล่าวถึงบทสรรเสริญคุณอำนาจแห่งเทวะ และประวัติการสร้างโลกเนี่ยรวมถึงหน้าที่ของพระพรหมผู้สร้างโลกและสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาเนี่ยซึ่งแบบจะใช้ในพิธีในการบวงสรวงครับ และเทพเจ้าต่างๆของชาวอารยันเนี่ยก็จะแบบตามประเพณีของฮินดูแล้วเนี่ยการแบ่งบวชของคัมภีร์เนี่ยเขาจะเรียกว่วยาสนะครับผมคัมภีร์ที่2ครับผมคือยชุรเวทครับทั้งการบูชาและการบวงสรวงเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่พวกพราหมณ์เนี่ยใช้ในการทำพิธีบูชาแบบรจนาขึ้นราว 1-2 ศตวรรษหลังจากฤคเวทก็คือประมาณ 1-200 ปีนะครับผมซึ่งเนื้อหาเนี่ยได้มาจากฤคเวทนะผมโดยการมาดัดแปลงและเรียบเรียงขึ้นใหม่นะครับผมซึ่ง อีกทั้งยังทำให้เป็นบทร้อยกรองเพื่อการบูชาโดยเฉพาะเลยครับผม เรามาดูคัมภีร์ที่3นะครับผมชื่อว่าสามเวทครับเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ก็มาจากฤคเวทเหมือนกันนะครับแต่ว่านำร้อยกรองเนี่ยมาเป็นบทสวดครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยนะผมจะใช้ในการแสดงกลศาสตร์หรือศิลปศาสตร์รวมถึงสังคีตเป็นบทสรรเสริญคุณและฤทธิ์ของเทวะเพราะฉะนั้นนะผมจะใช้ในหมู่ของพวกพราหมณ์ผมอุดคาตรีสี่สำหรับทำพิธีบูชาน้ำโสมสังหิตาของสามเวทนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น2ตอนนะผมก็คืออรชิตนะผมและอุตราชิตนะผม และคัมภีร์ทั้ง3คัมภีร์ที่ผมได้กล่าวมาได้แก่ลิคเวทยชุรเวทและสามเวทเนี่ยรับเป็น3เล่มหลักนะผมเราจึงเรียก3เล่มหลักนี้ว่าไตรเวทหรือไตรเพทนะผมต่อมานะผมมีคัมภีร์ที่เกิดขึ้นนะผมซึ่งก็คือคัมภีร์ที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะผมนั่นก็คืออาถรรเวทครับ อาถรรเวทเนี่ยก็คือประกอบไปด้วยบทสวดคาถาที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์นะผมพระเวทเนี่ยเราเรียกว่าฉันนะผมอันมิได้อยู่ในไตรเวทนะผมเพราะว่ามันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีบูชาแต่อย่างใดแต่ว่า คัมภีร์นี้เนี่ยเป็นความรู้ของพวก พราหมณ์นะผมพระเวทตอนนี้เนี่ยได้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะผมบทสวดต่างๆอันมีจุดประสงค์เพื่อขจัดโรคและพิบัติภัยทั้งกล่าวเนี่ยรวมถึงหน้าที่ของกษัตริย์และสัจธรรมชั้นสูงครับ และทั้ง4คัมภีร์ที่ได้กล่าวมาเนี่ยมันสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆนะผมนั่นก็คือ1มันตระหรือมนต์นะผมจะ รวบรวมบทสวดที่เกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งปัญญาสุขภาพความมั่งคั่งและความมีอายุยืนนะครับผมรวมถึงบทสวดอ้อนวอนเพื่อขอหลักทาสบริวารสัตว์เลี้ยงบุตรชัยชนะในสงครามหรือแม้กระทั่งการขอให้ยกเลิกบาปทั้งปวงนะผมบางทีเราก็เรียกว่าสังหิตาหรือบทสวดมนต์ที่แบบใช้ในการทำพิธีบูชานะต่อมานะครับผมคือพรามณะซึ่งเป็นส่วนที่อธิบายได้ถึงรายละเอียดต่างๆในการจัดพิธีกรรมทางศาสนาและอธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมันตราครับผมคัมภีร์พระเวท เฉพาะของส่วนที่เป็นพรามณะเนี่ยยังสามารถแบ่งออกเป็น ได้อีกหลายแขนงต่างๆครับผม นั่นก็คือ1อารัญญกะคืออารัญญกะเนี่ยเป็นหนังสือที่สำหรับใช้ในป่าซึ่งเป็นภาคผนวกของพรามณะต่อมาครับผมอันที่2อันสุดท้ายคืออุปนิษัทครับเป็นการค้นหาแห่งความหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงครับผมคือในสมัยนี้เนี่ยมีคนจำนวนมากที่แบบมีความทุกข์ต่างๆนะผมเพราะฉะนั้นนะผมการที่เราไปแสวงหาธรรมต่างๆโดยตัวคนเดียวหรือเป็นหมู่คณะบ้างเนี่ยและประกาศคำสั่งสอนให้ ที่ใหม่ในที่ต่างๆนะผมคำสั่งสอนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ต่างไปจากพระเวทครับยังปฏิเสธไม่ได้นะผมว่าพระเวทเนี่ยยังไม่ยอมรับความสำคัญของพิธีกรรมสังเวยเทพยดาของพราหมณ์ที่เป็นอยู่ครับ และการนำเสนอของผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ